Subaru Forester นะครับเป็น 2.0 IS ตัวที่มีระบบ EyeSight นั่นเองนะครับ EyeSight คือระบบควบคุมการขับขี่นะครับที่ต้องบอกเลยว่าผมให้ความปลอดภัย 100%เต็ม ระบบไฟหน้าเขาจะเป็นแบบว่าหักเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ
ก็มีกล้อง 360 องศานะครับนี่ผมกดให้ดูนี่ มีแบบนี้ นะมีให้เลือกได้จะดูแบบไหนนะ 2D 3D แบบไหนก็ดีเหมือนกันนะครับ
595,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 10,000 หลักร้อยครับไม่ถึงพันแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเน็ต SP Center Car ของเบ้งนั่นเองนะครับ วันนี้จัด Subaru Forester นะครับเป็น 2.0 IS ตัวที่มีระบบ EyeSight นั่นเองนะครับนะโฉมนี้มี 2 รุ่นนะ มีตัว 2.0 IS ธรรมดากับ 2.0 IS EyeSight EyeSight คือระบบควบคุมการขับขี่นะครับ ที่ต้องบอกเลยว่าผมให้ความปลอดภัย 100%เต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสาธยายให้ฟังนะครับ แต่ว่าวันนี้เราดูด้านหน้าก่อน Forester รถอาจจะดูแบบบนลง balance นิดนึงนะ แต่คือระบบการขับขี่คือดีมากนะครับ กระจงกระจังทุกอย่างเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับ ตัดสีดำนะครับ มีกล้อง 360 องศานะครับ แล้วก็มีชุดแต่งรอบคัน นะ ก่อนหน้านี้เรามีสีขาว สีเทา สีเขียวคันนี้สีเขียว แล้วก็มีสีบูบูคันหนึ่งนะ คันนั้นยังว่างอยู่นะ คันขาวขายไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ระบบไฟหน้าเขาจะเป็นแบบว่าหักเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ เราเลี้ยวซ้ายไฟหน้าก็จะสาดไปทางซ้ายด้วยนะครับ เราเลี้ยวขวาไฟหน้าก็จะสาดไปทางขวานะคันนี้มาพร้อมล้อแม็ก GT นะครับ เป็น two-tone นะครับ เป็น 5 ก้านคู่นะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับ แล้วก็คันนี้ยังได้ตัวกล้อง 360 องศามาให้ด้วยนะครับนะครับกับตัว SUV นะครับ ตัวระบบภายในของเขาต้องบอกว่าค่อนข้างหรูหรานะ ตัวนี้ป้ายแดงล้านกว่าเลยนะกับ Forester นะเงินไม่ถึงซื้อไปได้จริงๆตอนป้ายแดงนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นนะครับอ่ะคันนี้ <coughs> นะครับ ในตัว Forester นะเดี๋ยวผมสตาร์ทรถมันเป็นเครื่องบ็อกเซอร์นะครับ เวลาสตาร์ทรถมันเป็นเครื่องวางนอน เสียงมันอาจจะคำรามนิดนึงนะ แต่ว่าสักพักหนึ่งอ่ะมันจะเงียบลง นะครับนะระบบของตัว Forester ค่อนข้างเยอะ นะครับ อย่างเช่นตัวหน้าจอตัวเนี้ย มันจะเป็น touch screen ใช่ไหม นะแต่ไม่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ นะครับ แล้วก็มันจะมีจอด้านบนตรงนี้ พวกระบบฟังก์ชันการทำงานต่างๆ เขาจะเปิดไว้หมดนะครับ มันจะเป็นล็อกเลน นะครับ แจ้งเตือนการชนด้านหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งเนี่ย แล้วก็ blind spot นะครับ ที่เหมือน Camry นะครับ แล้วก็มีกล้อง 360 องศานะครับ นี่ผมกดให้ดูนี่ มีแบบนี้ นะ มีให้เลือกได้จะดูแบบไหนนะ 2D 3D แบบไหนก็ดีเหมือนกันนะครับวิทยุก็จะเป็นแบบ normal normal ให้มีจอมีกล้องถอย แอร์เป็นออโต้ นะเกียร์เป็นอัตโนมัติ ปรับเป็นเกียร์ manual ได้นะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่เขาก็จะมีแต่โหมดหิมะ มันเป็นรถญี่ปุ่นเนาะ มันก็จะมีแบบ snow dry แล้วก็ snow mode ก็หิมะน้อยหิมะเยอะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ แล้วก็ระบบที่ดีที่สุดสำหรับคันนี้นะ ในมุมมองของผมนะคือ
แจ้งเตือนกันชนด้านหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่ง คือแบบดีจริง สมมติรถเราแบบเราเผลอเลอเล่นอะไรอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราปล่อยรถไหลไปอย่างเงี้ยแล้วมีเด็กตัดผ่านหรือมอเตอร์ไซค์ตัดผ่านรถเบรกเองแบบเบรกแล้วเบรกกระทันหันเบรกแรงมากนะครับ ตัวนี้คือดีมากๆนะครับ นอกจากระบบตัวล็อกความเร็วตามคันหน้าแล้ว แล้วก็แจ้งเตือนการออกนอกเลนแล้ว ระบบเนี่ยคือระบบที่ดีมากๆนะครับ รวมถึงมีตัวแบบ blind spot มาให้อีกนะครับ ก็จะมีไฟตามมุมกระจกนะครับ เวลาเราจะเลี้ยวมุมอับสายตาที่เราไม่เห็นนะครับ แต่ว่าปุ่มกดของเขามันอยู่ตรงนี้ คือเหมือนเขาทำว่าห้ามปิดอ่ะ มันต้องเปิดตลอดเวลา อันนี้ก็คือแจ้งเตือนการออกนอกเลนเวลาแซงเนี่ย มันก็จะมีเสียงปึ๊ดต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 ึ๊ดอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ แต่ระบบที่ดีมากๆสำหรับผมคือ แจ้งเตือนกันชนด้านหน้าแบบปึ้งแล้วรถเบรกเองเลยนะ รถไม่ชนนะ แต่ว่าระยะห่างมันน้อยมาก ประมาณอย่างเงี้ย60เซนติเมตรนะครับ แล้วก็คันนี้มีโหมดการขับขี่ 2 โหมด มีโหมด S กับโหมด I นะครับ ก็คือ IS นั่นเองสำหรับรุ่นรถคันนี้เนาะ ก็เหมือนรุ่นย่อยอ่ะ 2.0 IS ก็คือมันจะมีโหมดแบบนี้แหละนะครับนะแล้วภายในด้านหลังนะครับ ตอน 2 ก็ค่อนข้างกว้างนะ ตัวเบาะเขาจะพับเป็น 60 40 นะครับ 60 40 ก็มีที่พักแขนให้เรียบร้อยนะครับโอ้โหพลาสติกยังไม่แกะเลยครับ คันนี้เลขไมล์130,000กับราคาค่าตัว 595,000 บาท 595 มีแอร์หลังทุกอย่างฝาท้ายไฟฟ้า คือครบถ้วนนะรถปี 19.20 พี่ดูด้านท้ายก่อน มีความสปอร์ต มีความถึก มีความแบบน่าใช้งานมันเป็น all wheel drive นะมันเป็นรถขับ 4 ตลอดเวลานะครับ ก็ดูโลโก้ได้เลยเนี่ย Subaru นะ Symmetrical all wheel drive นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เขาจะเขียนว่า Forester 2.0 IS รุ่นปกติมันจะไม่มีปุ่ม มันจะไม่มีตรงนี้ มันจะมีแค่ 2.0 IS นะ EyeSight คือระบบการขับขี่ที่ผมบอกที่มันเพิ่มเติมเข้ามานะ มีวิงหลังให้เรียบร้อยนะครับ แล้วโฉมนี้ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับ สีเขียวเหนียวซับครับพี่ 595,000 บาทนะครับ ดูพื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างเลย กว้างมากนะครับ แล้วก็นี่ตัวภายใน อันนี้คือชั้นแรกจะยังไม่มีอะไรนะ ต้องเปิดชั้นที่2นี่ถึงจะมีล้ออะไหล่แม่แรงหูลากทุกอย่างครบถ้วนนะครับ แล้วก็เวลาพับเบาะเหมือนที่ผมบอกรถแบบโหราคาล้านกว่าพี่ดูนี่พับเบาะพับอย่างนี้ พับเบาะพับอย่างนี้ ไม่ต้องเอื้อมแขนครับ กดสวิตช์อย่างเดียว แต่ว่ามันกดกลับไม่ได้นะ มันกดลงได้อย่างเดียวนะครับ ก็คันนี้ก็คือ Subaru Forester นะครับ 2.0 IS นะครับ เป็นรุ่น EyeSight นะครับ ที่มีระบบการขับขี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ปลอดภัยผมบอกเลยว่าปลอดภัยสูง และรถคันนี้เป็นรถที่เบรกดีมากๆ เบรกนุ่ม เบรกลึก คือแบบเบรกแล้วอุ่นใจอะ่ะ รถมันไซส์ใหญ่เนาะ ป้ายแดงก็อยู่1.5 ล้านวันนี้เป็นมือ 2 ก็เหลือค่าเหลือเพียง 595,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 10,000 หลักร้อยครับ ไม่ถึงพันแน่นอนนะครับ รถปี 19.20 ครับ ได้ดอกเบี้ยพิเศษแน่นอนนะครับ ก็ผมขายไปแล้ว2-3คัน ผมก็สามารถรีวิวได้ว่าเรื่องการใช้งานคือทุกอย่าง ผมว่าครบถ้วนนะฝากไว้ด้วยกับ Subaru Forester ครับ 2.0 IS EyeSight ครับ